สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ห้องสมุดส่วนตัวของผมเช่นเดิมนะครับเพียงแต่วันนี้อ่าฮ่าผมหาอะไรมารีวิวจนได้นะครับกับ figure Coreful figure นะครับ จากค่าย ไตโตะนะครับ ซึ่งนั่นคือน้อง Elaina นะครับจาก มาโจโนะนะครับหรือ The Jungle of Elaina นะครับหรือชื่อไทยคือการเดินทางของคุณแม่มดนะครับ ซึ่งตัวน้องเป็นนิยายจาก light novel ที่เป็นเหมือน light novel รวมเรื่องสั้นนะครับขอพี่ผมสุดนิดหน่อยนะครับผมสุดนิดหน่อย light novel รวมเรื่องสั้นนะครับที่เป็นเรื่องราวบันทึกการผจญภัยของน้อง Elaina เขานะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวหนังสือไปแล้วด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเล่มหนึ่งนะครับนี่คือเล่มแรกของ การเดินทางคุณแม่มดนะครับเป็นนิยายรวบรวมการเดินทางที่ต่างของน้อง Elaina เนี่ยแหละครับโดยตัวเอกคือ น้องเขาได้ครับเป็นน้อง Elaina จะเป็นตัวหลักของเรื่องเลยครับจะเห็นมุมมองต่างๆที่น้อง Elaina เดินทางไปเจอมาว่าเจออะไรบ้างเจอปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรบ้างนะครับซึ่งนิยายผมเคยรีวิวไปแล้วช่วงต้นๆของ channel เลยนะครับที่ผมเริ่มรีวิวหนังสือเป็นคลิปแรกเลยครับเดี๋ยวถ้าใครอยากดูผมรีวิวเนี่ยหรืออยากดูรีวิวของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเอ่อกดติ๊กอยู่บนขวาให้นะครับซึ่งวันนี้ในสุดก็ได้ไปแล้วครับผมไม่รู้จริงว่าจะได้ figure น้องเข้ามานะครับเอ่อค่อนข้างจะเป็น fig ก็คือ figure ตัวละครหุ่นยืนนิ่งสวยงามนี่แหละครับ ที่ต้องบอกว่างานนี้ ต้องต้องเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้จริงครับหรือชอบอ่านเรื่องนี้หรือดูเมะครับจริงเรื่องนี้นะครับมาโจโนะ เนี่ยมีอนิเมะสิบสองตอนจบนะครับซึ่งก็เป็นการดัดแปลงจากนิยายนี่ครับที่เอาบางส่วนของนิยายนะครับมาทำเป็นแอนิเมชันนะครับซึ่งเรื่องราวต้องบอกว่ามีทั้งตลกโปกฮาเศร้า ตึงเครียดเช่นกันนะครับคือเป็นอนิเมะที่มีหลายอารมณ์นะครับตัวนิยายก็เช่นกันนะครับใครสนใจก็ลองหาดูได้ครับแปลไทยตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะมีสักเอ่อ เล่มสี่เล่มเล่มห้าหกแล้วฮะตั้งแต่ห้าหกแล้วนะครับผมจำได้นะส่วน figure ต้องบอกว่า ในนะที่ผมไม่ใช่คนแถบกทมเนี่ยบอกเลยว่าหาน้องเขายากมากครับคือต้องบอกว่าแท้ว่าผมส่วนใหญ่นะครับจะ เน้น fig จากการ์ตูนดัง mass ๆอย่างจูจูตสึไคเซ็นนะครับ My Hero Spy Fam ซึ่งสวิงความจริง Spy Fam ผมก็อยากได้นะครับ แต่ก็ที่ว่าน้อง Elaina สำหรับผมคือหายากกว่าสำหรับผมก็เลยตัดสินใจเอาน้อง Elaina แทนนะครับจริงตอนแรกผมจะซื้อน้องอาเนียแต่อังเลไงถ้าซื้อน้องอาเนียอาเนียมาผมต้องมีแม่ยอมีพ่อลอยมีบอสอีกครับคือต้องมีครอบครอบครัวครับรู้สึกว่าถ้าผมจะไปน้องอาเนียจริงเนี่ยเท่ากับว่าผมจะต้องหาอีกสามคนนะครับคือสองคนกับอีกหนึ่งตัวเติมมาด้วยเลยตัดสินใจว่าอ้าวเอาน้อง Elaina ก่อนรายการอีกอย่างหนึ่งก่อนสุดท้ายแล้วนะครับและผมหาซื้อแทบไม่ได้เลยครับตัวนี้ เรียกว่าผมโชคดีจริงที่ผมไปเจอในร้านขายไกลๆบ้านมาพอดีนะครับเออเช็คพอร์ตนิดหน่อยครับซึ่งโอเคเดี๋ยวดูกล่องก่อนเลยก่อนเลยครับก็จะเป็นน้อง Elaina นะครับซึ่งสังเกตครับว่าในนิยายเนี่ยชุดน้องเขาอันนี้เป็นชุดแม่มดของน้องเขานะครับ ซึ่งผมหาร่างชุดแม่มดเขาไม่เจอนะครับแล้วก็เลยได้ชุดนี้มาแทนนะครับเป็นชุด อ่าเป็นชุดตอนที่น้องเขาถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ช่วงตอนเจ็ดแปดนี่ครับที่น้องเขาจะไปเจอเมืองที่แข่งกันหมักเหล้าครับแล้วน้องเขาก็ร่วมหมักเหล้าด้วยกับคนอื่นเนี่ยแหละครับก็คือไปร่วมดื่มเริ่มกินเริ่มร่วมหัดหมักเมาด้วยกันนะครับแล้วก็เพราะว่าเออตอนนั้นเขาสองบ้านตีกันอยู่ครับน้องเขาก็ช่วยเจรจาไกลเกลี่ยนะครับให้เออเลิกตีกันแล้วก็ร่วมมือกันนะครับให้ผมจำได้นะเรื่องครับคร่าวๆคือแค่ส่งบ้านเขาพีพีเรื่องการทำเหล้ากันนะครับและน้องอีน่าก็ไปร่วมแจฝึกทำเหล้าด้วยนะครับพอดีจริงน้องเห็นอย่างนี้น้องเขาอายุบรรลุบรรลุติภาวะแล้วครับอายุถ้ารับผิดในเรื่องเนี่ยจะยี่สิบต้นๆแล้วนะฮะคือเรียกว่า อ่าโอเคอายุก็คือเรียกว่าเป็นโลลี่ถูกกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจะเสี่ยงคุกนะครับ โอเคครับมาในกกปกกล่องจะเป็นชุดน้องเขาในชุดหมักเหล้านะครับท่าก็เหมือนท่าเต้นรำนะครับ เดี๋ยวดูอีกว่าตัว fig จะเอาท่าตอนหมักเหล้าหรืออันนี้แค่ pose เหมือนเต้นรำนะครับก็จะเป็นฉากเนี่ยคือ นี่เป็นฉากหมู่บ้านที่น้อง Elaina เขาไปนะครับ อาปาเนี้ยไปกราวแล้วก็โอเคนะครับ Coreful Figure นะครับแล้วก็โลโก้ชื่อของเอมิน้องเขานะครับ แล้วก็ที่ผมให้ดูไปตอนแรกครับของค่ายไตโตะนะครับแล้วก็เป็น ใจจาใจนะครับแล้วก็นะครับก็ชื่ออนิเมะ Coreful Version นะครับนะครับ ด้านข้างจะเป็นตัวน้องอีกหน้าครับภาพน้องอีน่าแบบแนวตั้งนะครับสำหรับเวลาใครชอบมุม การวางกรอบแบบนี้นะครับ อันนี้ฮะก็เป็นด้านหลังนะครับซึ่งนี้ผมไม่ชัวร์จริงว่าอันไหนคือด้านหน้าอันนี้คือด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นก็เป็นด้านหน้าของน้องน่าจะได้อีกกล่องหนึ่งของกล่องนะครับที่เอ่อตัวน้องเขาจะเป็นภาพซูมของน้อง Elaina นะครับข้างๆก็เช่นกันนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งมันเหมือนเป็นภาพซูมครับอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนเป็นภาพซูมนะครับภาพซูมด้านนี้ด้านนี้ภาพซูมของน้องเขานะครับ อันนี้คือภาพแบบเต็มตัวเลยอ่าเห็นน้องเขามาเต็มตัวเลยครับเหมือนเต้นรำนะครับอันนี้เห็นน้อง Elaina แบบเต็มตัวนะครับ ข้างใต้ก็เป็นโฆษณาตาม ภาษาของ กล่องนะครับที่จะมีเครดิตเครดิตผู้สร้างต่างๆนะครับข้อมูลของสินค้านะครับนี่มาแกะดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับน้อง Elaina เวอร์ชันนี้นะครับในที่จริงๆผมอยากได้เวอร์ชันชุดแม่มดแหละแต่ว่าไม่เป็นไร เจออันไหนก็เอานั้นก่อนกันนะครับอันนี้เรียกว่าโอกาสมาที่คว้านะครับซึ่งจริงก็มีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับอันนี้ผมแกะมาก่อนแล้วนะครับผมผมแกะมาก่อนแล้วนะครับถ้าไม่ให้เสียเวลาแล้วก็จริงผมแอบเปิดดูนิดหน่อยแล้วล่ะ นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับก็เลยใจเออเอามารีวิวดีกว่าก็เลยเก็บไว้ก่อนยังไม่ดูเต็มตัวนะครับก็ เดี๋ยวมาดูจริงๆจังที่ว่าตัวน้องเขาเป็นไงบ้างนะครับแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นน้อง Elaina อย่างนี้นะครับก็จะมีตัวน้องเขาแล้วก็ตัวฐานนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัว figure มาดูตัวฐานก่อนนะครับว่าเป็นว่านะ ที่ฐานแอบสวยแฮะ โอ้โหทำไมฐานดูใส่ใจกว่าโคโรไลท์อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปเทียบใหม่แล้วครับผิด โอ้ยเดี๋ยวนะทำไมล่ะฐานก็สวยจังอ่ะ โอ้ อืมให้ฐานสวยกว่าอย่างเงี้ย โอ้ยฮะ แค่ฐานนี้เป็นตัวนะครับ ชื่อ The Jungle of Elaina ครับ และมีลวดลายประดับดอกไม้เหล้าองุ่นนะครับ เนี่ย เป็นองุ่นนะครับ เฮ้ยฐานสวยอ่ะ ก็คือถ้าถ้าถ้าใครที่ผมจำได้ผมรีวิวมิโอจังกับคุณหนูอายามินะครับ จะเห็นว่า ผมแพ้ไม่ค่อยพูดถึงฐานเท่าไหร่เลยครับ รู้สึกว่ามันโล่งๆเฉยครับ แล้วก็จะมีนะฮะบริษัทโลโก้บริษัทเขานะครับ แต่แบบ เอ้ยทำไมมาใส่ใจละเอียดดีจังอะขาอันนี้โอ้โหลำเอียงอะ <laughs> ทำไมทำไมฐานสวยกว่าอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยโอเคแต่ฐานทำดีฐานผมเพื่อแบบฐานทำลายสวยนะฮะ อืมโอเคครับ ทีนี้มาตัว fig น้องกันนะครับ กับน้อง Elaina นะครับ ที่โอเค ทีนี้จะเห็นว่า เดี๋ยวนะ ตัวฐานเขาจะขัดอีกชั้นหนึ่งไว้ครับกันไว้นะครับเขาจะมีชั้นกันไว้ เดี๋ยวผมต้องแกะก่อนนะ มีพลาสติกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสเปียวนะครับ แล้วก็ได้น้องออกมาแล้วครับ จึ๊บโอเค น้อง Elaina ครับ โอเค ไม่มีอะไรต้องประกอบนะครับ แล้วก็ โอเคครับ ต้องบอกว่า ก็สวยครับ ตามสไตล์ figure ราคามานี้ถือว่าไม่เยอะครับ คือให้ผมจับจับจุดกันได้นะ ถ้า figure ราคาหลักร้อยครับ เก็บรายละเอียดได้ขนาดนี้ก็ไม่เลวแล้วครับถือว่าสวยงามแล้วครับ แล้วก็เออ อืมถ้า pose เดี๋ยวอาจจะต้องมีติดป้องกันนิดนึงนะครับ คือโอเค เดี๋ยวดูที่ใบหน้าน้องกันก่อนนะครับ ก็เป็นใบหน้าของน้อง Elaina ที่ยิ้มสดใสนะครับแล้วดูจากท่าแล้วน่าจะเป็นท่าเต้นรำนะครับ ไม่ใช่ท่าเหยียบหมักเหล้านะครับ โอเคฮะแล้วก็คือน้อง Elaina ก็ได้ฉายาว่าเป็นแม่มดแห่งเถ้าด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยทรงผมของน้องเขาเออสีผมน้องเขาจะเป็นเหมือนขี้เถ้านะครับ ภาพสีขาวเหมือนขี้เถ้าหรือว่าตรงปกนะครับโบสวยงามใบหน้าแจ่มใสน้อง แล้วก็นะครับมันโดนล้อประจำเลยว่า ไม่มีตรงนี้นะครับ ก็คือน้องเขาเรียบนี่ครับเอ สี่ ชัดเจน โอเค ถูกต้องตรงปกนะครับ อ่าใช่แล้วครับ โอเค แล้วก็ชุดละเอียดเก็บชุดถือว่า โอเคนะสำหรับผมละเอียดชุดถือว่าเก็บดีครับ ทั้งเนี้ยมีมันมีรอยหยักนะมีรอยเหมือนรอย รอยพับนะครับ เพราะว่าน้องเขาถกผ้าดึงขึ้นมาอยู่นะครับเพื่อเต้นรำนะครับ แล้วก็เหมือนมีรอยยับย่นนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยข้างในก็เห็นว่าเก็บละเอียดตรงนี้ดีเหมือนกันนะเออเนี่ยเนี่ย เออเก็บละเอียดดีนะครับ ผมว่าชอบอย่างเงี้ย มันได้อยู่แล้วละเอียดปกพ้นเดี๋ยวทีมือผมเหงื่อออกอยู่นะครับ แล้วก็ชุดน้องเขานะครับต่างชุดผ้าเก็บได้นิดนึงครับไม่ได้แปะ เพราะว่าเป็นผ้าผ้าปูนะเอ้ยเรียกว่านะผ้ากันเปื้อนเออผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อนของน้องเขานะครับ อันนี้ครับของน้องแล้วก็ขาเท้าจะเปื่อยเปื่อยเปล่านะครับ เพราะว่า อืม น่าจะเป็นเพราะเต้นรำแล้วก็เป็นยุคนั้นยังเป็นไม่ได้ใส่เท้าเปล่า ยังไม่ได้ใส่รองเท้าแตะนะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้ไปนะฮะ แล้วก็ขาเรียวยาวเชียวนะครับ ผมเชื่อว่าส่องไปเจอของดินนอนนะฮะ โอเค ก็ถ้ายืนโพสเขาครับก็ปานี้เลยนะครับ อืม ไม่เร็วเลยสำหรับน้องเอียนนะฮะคิดถูกแล้วจริงที่เอามานะครับโอเคทีนี้มาใส่ฐานกับน้องเขานะครับ ก็จะมีรูสองรูตรงนี้นะครับ แต่แดนก็ได้นะครับน้อง Elaina ก็ดูทรงแล้วจะเป็นท่าเต้นรำของน้องเขานะครับ เพราะว่าถ้าจำได้ในเรื่องมันจะมีฉากน้องเขาหมักเหล้าด้วยแต่ดูจาก figure แล้วก็จริงคือแต่ว่าฉากแต่งเออเออฉากเต้นรำไม่มีนะครับ น้องเขาจะแค่ฉลองปาร์ตี้เฉยครับ น้องเขาก็แอบใส่กินนึงนะ ก็ประมาณนี้ครับน้อง Elaina ละเอียดถือว่าไม่เลว ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เก็บละเอียดเรื่องของผ้าเนี่ยผมรู้สึกว่าทำละเอียดของการส่วนยับของผ้าได้ออกมาดีมากเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยโอเคเลย ก็ถือว่าแนะนำใครที่ ชอบมาโจโนะนะครับ หรือการทำคุณแม่มด อยากได้น้องแม่มดเก็บไว้ ในบ้านครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ ส่วนถ้า ถ้าผมได้อันนี้มาก็อาจจะชอบนี่อาจจะอยากจริงเพราะผมอยากได้ ชุดแรกต้นนะฮะเริ่มต้นคือเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยเวลา fig คือผม ชอบเก็บร่างแรกเสมอก่อนนะครับ เหมือนไรเดอร์อะถ้าผมจะเก็บไรเดอร์ผมอยากเก็บร่างแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นร่างพิเศษ ก็รู้สึกว่าข้ามขั้นตอนนี้นะครับ แต่มีไว้ก็ไม่ไม่ไม่เสียหายครับอุ่นใจดี เพราะว่าทำมาได้ดีด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละครับใครสำหรับเรื่องนี้ก็เฉพาะกลุ่มนะครับ ใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้ชอบเรื่องนี้ก็อาจจะถูกใจได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช่แฟนเรื่องนี้ก็พิจารณาความน่ารักของน้อง Elaina ก่อนครับว่าชอบไหมนะครับ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวว่าครับเรื่องนี้มันอยู่ที่ถ้าคุณเป็นแฟนสาวกเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดทีนึงเลยครับโอเค ก็ เนี่ยครับตอนนี้ครับกับน้อง Elaina นะคะเป็นแกะกล่องเล็กน้อยให้ดูกันของกันนะครับ แล้วก็แนะนำสำหรับใครที่ชอบน้องแม่มดคนนี้นะครับ แล้วก็อยากรู้ว่ามี fig ไหนสนใจบ้างนะครับ ผมเจอตัวนี้มาก็แนะนำสำหรับใครที่เป็นสาวกเรื่องนี้นะครับ มี fig เก็บไว้ ถ้าชอบอ่านก็ มี fig อีกอย่างหนึ่งไว้ดูก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาเราก่อนออกจากบ้านเดินทางก็มี fig ไว้มองเพื่อความอุ่นสบายตาได้นะครับ เหมือนมีอะไรเยียวยาจิตใจก่อนออกไปเจอโลกความจริงโหดร้ายนะครับ รู้สึกเอ๊ะรู้สึกดราม่าจังเลยนะครับ ก็ส่วนรีวิวสำหรับผม อืม รวมๆสำหรับผม เอ่อด้วยราคาเท่านี้นะครับ ผมให้ ผมขอให้ แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับ คือเจ้าครับละเอียดบางอย่างมันมันก็รู้สึกว่าสำหรับราคามานี้มันไม่เยอะแล้วครับ แต่ ถามว่ามันมีงานสวยกว่านี้ไหม มีแน่นอนครับ พวกราคาราคาหลักพัน up อะครับ อย่างล่าสุดน้องวานผมสกามันตะเนี่ย ออก fig ที่เป็นเออตอนนี้ pop-up มาแล้ว ผมรอเขาเปิด pre-order อยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่เป็น fig แบบราคาสูงเวอร์ราคาแบบราคาพันกว่า เหมือนตอนหนูอายาเมะนะครับ ที่น้องเขาจะมี pop-up ราคาพันต้นๆ แล้วจะเป็น fig ราคาหรูห้าพันกว่าเงี้ยครับ ก็ถือว่าราคาเกรดนี้ มันก็โอเคสำหรับราคาเกรดหลักร้อยนะครับ เพราะถ้าเป็นเกรดสูงกว่านี้เนี่ยผมว่าผมอาจจะให้มากกว่านี้เพราะว่าละเอียดที่ใส่ใจกว่านะครับ แต่นี้อย่างว่าแหละครับ มันก็เป็น fig ราคามิตรภาพนะครับ เพราะฉะนั้นละเอียดอาจจะสู้ fig ราคาสูงไม่ได้ครับ แต่เหมาะกับใครที่อยากได้มาไว้ทดแทนหรือว่าแบบสู้ราคาของคุณภาพเกรดพรีเมียมไม่ไหวก็เป็นอีกโจทย์อย่างหนึ่งสำหรับใครที่เอ่อ งบน้อยอย่างผมก็ถือว่าสู้ด้วยราคาเกรดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมซื้อมานี้มือหนึ่งเลยนะครับ กล่องมีบุนิดหน่อยก็ห้าเก้าเก้า ห้าร้อยเก้าเก้านะครับ อ่าห้าร้อยห้าเก้านะครับ ก็ถือว่าราคาไม่ อ่าไม่สูงมากครับ ก็โอเคครับตอนนี้ครับกับน้อง Elaina นะครับ ก็ สำหรับ ใครที่เป็นแฟนของน้อง Elaina ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตามหากันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอีกแหละ เพราะผมเคยเจอที่เป็นงานก๊อปที่เป็นชุดแม่มดอยู่นะครับ ผมเคยเจอเป็นงานก๊อปอะก็เลยไม่ซื้อไม่ได้ซื้อมานะครับพอดีที่ว่า เรื่องนี้ผมชอบพิเศษก็เลยไม่คิดจะซื้องานก๊อปนะครับนั่นแหละครับเหตุผลที่ผมไม่ซื้องานก๊อปบางเรื่องเพราะว่าสั้นๆง่ายใจความเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับน้อง Elaina จากมาเดินทางของแม่มดนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แชร์ได้ครับว่าใครที่เป็นสาวกของน้องแม่มดคนนี้บ้างนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากพวกเรา Heroes Hub ได้นะครับ ซึ่งพวกเราก็ยังมีวิดีโอของเล่นภาพยนตร์หนังสือต่างๆอีกมาให้ทุกคนติดตามดูตามและโดนป้ายยาตามกันอีกเยอะเลยนะครับ ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับสำหรับวิดีโอของน้อง Elaina วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ